ยังไงก็ขอคะแนนด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
แป้งฝุ่น
แป้งฝุ่นมาแล้วจ้า
แป้งฝุ่น
ผมมั่นใจ ผมมั่นใจว่าสมาคมเราจะไม่มีวันอดตาย
แล้วมึงคิดไหมว่ามึงจะได้สักคะแนนหนึ่ง คิดหรือเปล่า
ผมมั่นใจ
ลงแหละ
ผมลงนี่พี่
หนึ่งคะแนนต้องมาจากกู
โอ๊ย
กูต้องให้มึง
นี่ผมรักไว้ปล่อยแล้ว
ลำดับต่อไปหมายเลข
คำเตือนพี่น้องประชาชนคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายนะพี่น้องประชาชนอาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่มีหยาบคายพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไปควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะให้ผู้ปกครองพาไปซื้อเรือดำน้ำพาไปซื้อรถถังมานั่งดูกันนะใครฉีดวัคซีนก็ฉีดนะผมไม่ฉีดคนหนึ่งนะฟังไว้ดีนะจะดูก็ดูไม่ดูก็แล้วแต่นะระวังหาขี้แตกขี้แตกก็ได้นะพี่น้องประชาชนฝากไว้ด้วย
วันนี้มีอะไรบอกพวกมึงนะคือวันนี้นายกโอบะเสียงเหนือนายกสมาคมศิลปินตลกเนี่ยเขาหมดวาระแล้ว
หมดวาระ
เขาบอกใครลงสมัครก็ได้ซึ่งเป็นคนบุคคลที่ลงสมัครแล้วมันจะดีแล้วมันจะได้เนี่ยมันกูไม่เห็นใครเลยวันนี้กูตั้งใจแล้วไปลงชื่อไว้ให้มันแล้วด้วยลงชื่อให้มันสมัครนายกไปแล้วเดี๋ยวต้องเลือกตั้งนี่กระดาษอยู่นี่นี่เดี๋ยวไปลงชื่อแล้ว
นี่นี่ไงที่พวกเราได้มานี่ไง
กูลงให้แป้งฝุ่นไปแล้ว
จริงอ่ะ
ให้แป้งฝุ่นเป็นนายกสมาคมตลกมันได้อยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ก็เหมาะสมนะ
มันก็เหมาะสมแล้วนะ
โอ้โหคือยังไงมันก็ได้อ่ะ
ซุ้มเสียงมันก็มีอำนาจบุคลิกมันก็ได้อยู่แล้ว
ใช่รอให้มันมาก่อนเดี๋ยวจะบอกกับมัน
อ่า
เฮ้ยนี่รถมาไหม
ใช่ปะ
เฮ้ยนี่จอดแล้วจอดแล้วจอดแล้ว
คันนี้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 
ใช่ปะ
คันนี้เลยคันนี้เลย
เออกูจำได้คันนี้แหละ
โอ้ย
พี่ดิ
เอ้ย
พี่อยู่นี่
พี่พี่อยู่นี่
เฮ้ยวันนี้เฮ้ยเพื่อน
พี่
ทำไม
วันนี้เลย
เฮียอะไรวะ
พี่ลงนี่เลยสมัครนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยนี่พี่ลงเลย
ลงอะไรวะ
ลงนายก
เป็นนายกไงมึงก็อยากเป็นหรือไง
ไม่ใช่กูก็เป็นอยู่แล้วนายกเนี่ย
ไม่ใช่มันคนละยกกัน
อะไรของมึงเนี่ย
อันนี้นายกสมาคมศิลปินตลก
มึงบ้า
โอ้นะ
มึงบ้าเหี้ยกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
กูจะกลับบ้าน
นาโอบะเสียงเหนือเขาหมดวาระแล้วแล้วเขาบอกใครลงก็ได้มันต้องพี่แล้วนะเว้ย
ไม่ใช่มัน
โอ้ยพี่
บ้าปะเนี่ยกูไม่ได้พร้อม
พี่ไปขับรถถัง
เออ
ไปขับเรือดำน้ำ
เออ
คนยังแห่แหนกันมาเลือกพี่ดูพี่แต่ถ้าลงสมาคมตลกพี่ได้เป็นแน่
ไม่เอา
เฮ้ยไปไหนพี่เชื่อผม
ทำไมไม่กล้าเรื่องนี้
ไม่ต้องมันทำไมมึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งมา
ทำไมทำไมคู่แข่งได้ยินเดี๋ยวต้องเบา
เอา
ถ้าคู่แข่งรู้ว่าพี่ลงนี่คือแม่งฝ่อลาออกหมดเลยนะ
นี่พวกกูได้
เราเรื่องใหญ่อะ
พวกกูได้อันนี้มาหมดแล้วเนี่ย
นี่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 ใบลงชื่อนี่มีหมดแล้ว
ใบลงชื่อใบลงกาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
กูก็จะมาเลือกกับเขาไง
ทุกปีเราเลือกคนอื่นมาเยอะแล้ววันนี้ผมจะเลือกพี่และทุกคนต้องเลือกพี่เพราะมันมีวิธีของมัน
กูไม่มีอุปกรณ์มาอะไรเลย
เฮ้ยนะเฮ้ยเอาอุปกรณ์มาดิ
เดี๋ยวมาให้แล้วเดี๋ยวมาแล้ว
ไม่ใช่แต่มึงก็เตรียมมารถกูอ่ะมึงเตรียมอุปกรณ์มารถกู
กูโทรบอกพวกพ้องน้องพี่มึงทุกคนแล้วให้เอามาแต่มาเซอร์ไพรส์มึงที่นี่
เขารู้หมดแล้วนะเนี่ย
มึง
งานมึงอ่ะ มีมึงคนเดียวที่ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย นี่ไปหาเสียง
มึงดูดินี่
เออ
ไปหาเสียง
มึงเลยเนี่ย
เออเออเฮียพร้อมเลยว่ะ
เป็นไง เป็นไงเตรียมมาให้แล้ว
เออพลังประชาเลิฟ
อ้าวเป็นไงพรรคพลังประชาเลิฟ
เออดีว่ะ
เอาไว้
มึงบ้า มึงอยู่ๆมึงจะให้กูเป็นนายก
มันไม่มั่นใจมันมันไม่มั่นใจมัน
พี่ พี่พี่
ไอ้เหยินไอ้
มันไม่มั่นใจ
ลองหมุนตัวดิลองหมุนตัวดิลอง
กูไม่มีชุด
ลองลองหมุนตัวก่อนลองหมุนตัวก่อนไม่ต้องต้องหมุนตัวแล้วใส่เอวด้วยใส่เอวใส่
บุญ
ใส่เอวด้วยใส่เอว
ไม่ใช่ทำไมอ่ะจะเป็นนายกแล้ว ต้องใส่เอว
ใส่เอวดิมึงต้องใส่สูท
ฮะ
ดูไหมมันใส่
สูทสูทไหม
ไม่ใช่แต่มึงเตรียมมารถกูอ่ะมึงเตรียมของมารถกู
ก็บอกทีมงานไง
กูโทรหาทีมงานมึงแล้ว
เออเขารู้กันหมดมีมึงไม่รู้คนเดียวเนี่ย
ถือถือไว้ถือไว้ถือสองหนึ่งสองสองสองสี่ไว้
อันนี้
ถืออะไรอ่ะ
สูตรสูตร
ใครอ่ะ
อุ้ยเงียบไปเลยเงียบไปเลย มัวไปถามใคร ไม่เอาสองหนึ่งสองกูเลยเหรอ
ไอ้เหยินไอ้เหี้ยกูไม่ได้เตรียมเหี้ยอะไรมาเลย
เออมึงเชื่อกู
เออนะมึงมั่นใจเถอะนะมึงเหมาะแล้ว
สิ่งที่กูสิ่งที่กูเตรียมมา
อะไรของมึงวะ
เสียงมึงเนี่ยมันมีอำนาจด้วย
ให้มึงเนี่ย มันได้อยู่แล้ว
ได้อยู่นะ
เฮ้ยรุ่นนี้แหละกระดุมอยู่ข้างหลังนี่แหละแบบนี้แหละ
อืม
มึงใส่ไปเลยไหนมึงมึงลองแบบลองลองซ้อมหาเสียงนี่ลองซ้อมดิ
อ่า
อย่าไปไปติดตลกที่
ใช่กันนายกตลกไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังใหม่อยู่ นั่นนี่
เออนายกแป้งฝุ่นมีสโลแกนอะไรลองคิดดิ
ไม่ใช่มึงมั่นใจอะไรขนาดนั้นวะ
นี่
แล้วมึงก็เตรียมพร้อมโอ้โห
เป็นไงเป็นไงเ
นั่นแหละ
เออมันไม่เหมือนว่ะ
ป็นไง
ไม่เหมือนได้ยังไงเนาะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมาพร้อมเลย
มั่นใจหน่อยเฮ้ย
เออเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เออ
เออ
นี่
เออ
เฮ้ย
เออ
อันนี้ไว้เผื่อเดินผ่านลำวงโค้งลำไป
เออนี่เสียงมึงมีอำนาจใครได้ยินเขาก็อยากเลือกมึงทั้งนั้นแหละ
ฝาก
ทางนี้ดิทางนี้
เออ
นี่อันนี้
ฝากพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ร่วมลงหาเสียงให้กับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเขากำลังประชุมวาระเก่าอยู่วาระใหม่คือต้องจับขึ้นมาก่อนแล้วถึงจะได้ผมว่าเอาเวลาว่างตรงนี้เดินหาเสียงก่อน
ไปดีดีดีไปขโมย
จุดที่ผมหาพี่พาไปหาเสียงผมหาผมทำทำเร็วให้พี่หมดแล้วคือพี่ได้อะไปตรงนี้ไปตรงนี้ตรงนี้มีคนเยอะ
โปรดช่วยเลือกผมให้เป็นนายก
แป้งฝุ่น
แป้งฝุ่น
แป้งฝุ่นแป้งฝุ่น
แป้งฝุ่นมาแล้วจ้า
แป้งฝุ่น
ช่วยกันพี่น้องของเพื่อนทุกคนนะครับเลือกผม
แป้งฝุ่น
เฮ้ยเบรกก่อน
แป้งฝุ่น ไม่ต้องห่วงพักนี้
นายกนายก
ตังค์เยอะ
นายกตลก
ขอบคุณครับวันนี้ฮะขอบคุณฮะยังไงก็ขอคะแนนด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
เขาออกหาเสียงกันทำไมกูไม่ได้ขึ้นไปกับเขาวะไอ้ เขาเรียกกูขึ้นตอนไหน
มึงเข้ามาทำไม
ไม่ลงอ่ะ
ออกไปรอข้างนอก
ไม่ลงอ่ะ
ออกไปรอข้างนอกอันนี้มามืดมามืด มึงไปรอข้างนอกมึงมึงมึงเห็นมุมนั้นไหม
เออ
มึงไปรอตรงนู้นมึงออกไปเลยออกไปเลย
มันมีชื่อกูปะวะ
พี่อยู่ท้ายๆเปล่า
แต่กูว่ากูว่ามั่นใจนะเพราะว่ากูจ่ายเงินไปตั้งหลายหมื่นอ่ะกูว่ากูมั่นใจอ่ะกูให้เงินไปแล้วอ่ะโปรดจงเลือกผมนะครับเป็นนายกนะครับ ผมมั่นใจนะครับ เขาบอกกูได้แน่เนี่ยดูปากเลย กูได้แน่ เขาลงคะแนน
ลงคะแนนแล้วไปยืนตรงนู้น ข้างหลังยืนหลัง
เราช่าง
กินน้ำ
เลือกผมด้วยนะ
เขาจะไปเลือกมึงไงเขาก็ลงด้วยเวน
ใคร
เขาก็ลง
ลงด้วย
คู่ต่อสู้ไงนี่มึง
เอาเอาเอา
เก็บตัวก่อนเลย
เอาเอา
เบอร์ห้า
แล้วกูเบอร์อะไรวะ
สิบหก
โอ้ยเลขสวยสัตว์หกเลขสวยสัตว์
ของมึงอะ
แม่งเลขสวยเอา
มาทำอะไร
พี่บอย
มาทำอะไร
ลงนายกลงนายก
ลงเนี่ย
ผมลงนี่พี่
หนึ่งคะแนนต้องมาจากกู
โอ้ย
กูต้องให้มึง
นี่ผมรักไว้ปล่อยอย่างนี้ละ นี่เนี่ย
โอ้โห
ฝากด้วยพี่ฝากด้วยผม
พลังประชาเลิฟ
พลังประชาเลิฟครับ
นโยบายไงนโยบายไง
อ่าตลกจะไม่มีวันอดตายตลกจะต้องตายไปเฉยๆไม่ต้องอด
ตายอย่างหมาตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยใครจะเลือกมึงไอ้สัส
ผมลงนายกสมาคมเนี่ย
อ๋อลงนายกสมาคม
ใช่นี่ครับ
แต่คุณก็ต้องดูแลปากท้องพี่น้องชาวสมาคมศิลปินตลก
ผมมั่นใจ ผมมั่นใจว่าสมาคมเราจะไม่มีวันอดตาย
แล้วมึงคิดไหมว่ามึงจะได้สักคะแนนหนึ่ง คิดหรือเปล่า
ผมมั่นใจ
มั่นใจนะ
มั่นใจเพราะว่า ผมให้นายไปสองหมื่นให้มันไปแจกทุกคน
อันนี้ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนี่มันไม่ได้
ผมไม่ได้ขายเสียง
อย่าอย่ามาขายอย่ามาขาย
ท่านใดที่
ปล่อยมาให้กูหมื่น เรื่องผมด้วยนะ
โอเคเดี๋ยว
เรื่องว่าเรื่องนะ ขอคาถา
โอมานันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิ
เพราะฉะนั้นลำดับต่อไป หมายเลขสี่ครับว้าสี่นะ ลำดับต่อไปครับหมายเลขสี่ครับสี่ครับลำดับต่อไปหมายเลขห้าครับหมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าเอาอีกแล้วโอ้โหห้ามาแรงครับ อ่าเลขหนึ่งกับเลขสองคุณเงียบจังวะลำดับต่อไปหมายเลขสามครับสามสามมาอีกแล้วเย่เย่เย่ หมายเลข สี่ครับ ลำดับต่อไปหมายเลขสี่ครับ คะแนนเป็นเอกฉันท์ในการลงเลือกตั้งนะครับหมายเลขหนึ่งคุณเชษฐ์ได้สิบคะแนนครับตบมือ หมายเลขสองอาจารย์คงพจน์เล่นไม่ยากได้เจ็ดคะแนนครับตบมือ ถือว่าร่วมกิจกรรมกันนะครับหมายเลขสามคุณถั่วรัตน์เชิญยิ้มครับ สิบสองคะแนนครับโอ้ โอ้โห และหมายเลขสี่ครับคุณโอบาเสียงเหนือ สองร้อยสิบเจ็ดคะแนนครับ และสุดท้ายครับคุณจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มห้าคะแนนครับ แล้วก็บัตรเสียจำนวนบัตรเสียสิบสี่ใบครับ
แป้งฝุ่นแป้งฝุ่น
ไอ้เรารู้สึกปลื้มปลื้มใจ
อะไรอะไร
เอาโอบาได้เป็นนายกต่อ
โอบาได้เป็นนายกต่อเอาบาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราอยู่ด้านหลังโต๊ะทั้งหมด
คือ มันมีชื่อกูหรือเปล่าล่ะพันเป็นศาลพระภูมิเลยเฮียแล้วป้ายเป้ยเฮียมันก็เตรียมให้กูแล้วเอาเงินไปแล้วด้วย มันเพื่ออะไรล่ะคือกูไม่ได้เลือก เบื่อหาย
พี่โอบะได้อะคือพี่โอบะได้อะพี่โอบะ
พี่โอบะเสียง
พี่โอบะได้เว้ย พี่โอบะได้เลยพวกเราอะ สุดยอดเลย
ครับ รอสัมภาษณ์สื่อหน่อย ท่านรอก่อนนะครับท่านเดี๋ยวแป๊บเดียวท่านรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวท่านรอก่อนนะเดี๋ยวสื่อสัมภาษณ์นะ ไอ้นายเงิน เงินกูเหรอวะเงิน
มึงมาทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ เงินกูอะ
มึงเคยทำธุรกิจไหมมึงอ่ะมึงไปเล่นตั้มตั้มปูปลาอย่างเงี้ยอ่ะมึงไปลงแล้วมึงเสียเงี้ยมึงเอาคืนได้ไหม
เอานะ
สัมภาษณ์สื่อให้เขาอยู่ แล้วมึงไปได้แล้ว มึงแต่งตัวอะไรเนี่ย มึงเป็นเจ้าของศาลพระภูมิป่ะ
ยกมานี่ก่อนครับ นี่ป้ายอะไรครับผมช่วยหาเสียงให้
เอออยู่สองคนละกูอะมีแต่คนแบบนี้ที่เข้าใจกูดุย
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับท่าน
ไม่ต้องถามไปเอาเงินคืนให้หน่อยไอ้นายมันเอาเงินไป
เอาไปเท่าไหร่ครับ
สองสามหมื่นอ่ะ
เอาให้เขาไปดิพี่
เอาทำไมให้เขาไปอ่ะ
ยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องให้เขาไป
อ่าไม่ใช่เงินคุณ
ไม่ใช่เงินผม
เอา ทำไมพูดมาหมากันนะ โอ้ดุยดุยเอ้ยดุยดุยชิงร้อยไปเนี่ย
ครับผม
โอ้ย เหนื่อยใจ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง
ซับตะไคร้กดกระดิ่งกดกระมังกดระฆัง
ให้ช่องแป้งฝุ่นด้วยกันแล้วกันนะครับ นะฮะก็
จานกดช้อนกดอะไรก็กด
ใครที่ดูแล้วก็
ตะหลิว
ไม่หยุดซะด้วยเอ้าก็ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันถ้ารักผมชอบผมไม่ต้องเลือกผมครับแค่กดติดตามก็พอพบกันใหม่คลิปหน้า
เลือกผมก็พอแล้วครับผม
ไม่หยุดซะด้วย คลิปนี้สวัสดีครับ